สวัสดีนะครับ สีดอทันใจนะครับ Thank you เล่นน้ำอยู่นะครับ ขอขอบพระคุณ คุณแม่ยุ้ยมากๆนะครับ ที่มอบหญ้าให้สีดอทันใจนะครับ อ่า สองทีนะครับ มัดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะโยนเรื่อยๆนะครับ คุณแม่ยุ้ยครับ ขอขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยมากๆนะครับ ยังไม่หายตกมันนะครับ คุณแม่ยุ้ยครับ เยอะนะครับ ที่คุณแม่ได้กรุณา หญ้าให้ สีดอทันใจนะครับ ของโปรดของโปรด ย้อนแสงไปหน่อย เขามาอยู่ตรงเนิน ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยอีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวจะเราจะถ่ายทำอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ว่าโยนหญ้าเสร็จแล้วนะครับ